ขอเชิญนักล่าฝันทั้งสิบเอ็ดคนกลางเวทีครับ ครับ คงจะเหมือนกับที่ผมเคยพูดเอาไว้ทุกครั้ง ก่อนที่จะมีการประกาศผล Popular Vote นะครับว่า ทุกคนที่มายืนอยู่บนเวทีนี้มีความสามารถแล้วก็เก่งด้วยกันทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะจากไปก็ตามขอให้ได้รับทราบว่าคุณ ได้เป็นดาวดวงหนึ่งแล้วและก็ยืนอยู่บนหัวใจของผู้คนจำนวนมากมายนะครับที่มาให้กำลังใจและก็มาเชียร์กันอยู่นะครับการเสียใจนั้นเป็นเรื่องธรรมดาแต่การเสียใจไม่ควรทำให้เราต้องท้อแท้นะครับขอให้ใช้ชีวิตก้าวไปวันหนึ่งผมเชื่อว่าถ้าเรามีความตั้งใจจริงเราจะประสบความสำเร็จ เช่นเคยนะครับผมจะประกาศผล Popular Vote ของผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุดสามคนขอให้ก้าวออกมายืนข้างหน้าผลมาแล้วครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวฮะ นี่เดินร้องไห้มาเลยเหรอฮะ คนที่เชียร์อยู่หรือเปล่าเนี่ย เดินน้ำตาคลอขึ้นมาเลยนะครับผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นใครนะครับ สามคนนะครับ เชิญออกไปยืนข้างหน้านะครับ วี หกครับ คุณพัชชาอเนกอายุวัฒน์นะครับ คนที่สองครับ วี หนึ่งครับ คุณลูกตาลนะครับคุณรุจนาอุทัยวัน คนที่สามครับ น้องมิวครับ นวประดลมิ่งทุม ครับนี่ผมบอกแล้วว่า ช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตจริงๆนะครับ ผมจะขอคุยกับทางผู้จัดนะครับว่า ขอเป็นพิธีกรในช่วงประกวด ช่วงประกาศเชิญคนอื่นนะครับ จริงๆผมอึดอัดใจแล้วก็แล้วก็พยายามที่จะไม่เสียใจไปด้วยแต่ก็อดไม่ได้สักทีนะครับก็ต้องเสียใจทุกครั้งไป ผู้ที่ได้รับคะแนน Popular Vote น้อยที่สุดของคืนนี้นะครับ วี ห้า ครับ ครับผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งสิบนักล่าฝัน จะยังคงตามล่าฝันของพวกเขาต่อไปนะครับเพื่อที่จะก้าวไปสู่บันไดขั้นสุดท้าย ของ Academy Fantasia และต่อจากนี้ไปจะเป็นเพลงสุดท้ายของค่ำคืนนี้จากนักล่าฝันที่เหลืออยู่สิบคนของ Academy Fantasia ครับ